สวัสดีค่ะ พบกันวันที่ สอง ของงานกิจกรรมแอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาค่ะ และข้างหลังนี่คือบรรยากาศของงาน รับรองว่าสนุกมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย
โอ้มากแคบหมูเนาะ <laughs> ข้อมาคืนอย่ามาตันข้อมาวันอย่ามาตองคือมาตกใส่น้องไหลร้องแม่น้ำ
แล้วรับรองสบายสบายสุขสบาย มีโจกมีลาภบ่ลำบากขอให้รวยรวยรวยนะเจ้า
ได้กินแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้านครับ
ล้ำขนาด
กิจกรรมแอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาค่ะ เหลือเวลาอีก สอง วัน สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนา โดยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ